ครับกับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องข้าวเปลือกฟาร์มช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้เขาอยู่ฟาร์มไหนพ่อ
นี่นะหนูจันทร์
อ่าคุณพ่ออยู่ฟาร์ม มันอยู่ไกลอยู่เนาะ
เขาไปทางไหน
หนูจันทร์ บรามันฟาร์มนะครับ พ่ออยู่บ้านไหนครับ
มันน้องคน
มันหนองหัวคนเออ
มันน้องคน
ตำบลไหนครับ
ตำบลหนองผืออำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ด
อยู่หนองผือเนาะ จตุร้อยเอ็ดนะครับ
สิบ่ออก
เบิ้งลูกทศพลนะครับ ทศพล yz หนึ่งหนึ่งหก
ยี่สิบเก้าว่าหัน
ได้ยักเดือนแล้วพ่อ
เอาวันที่ยี่สิบเก้าว่าหันไหม
ออกที่ยี่สิบเก้า พ่อได้พ่อเครื่องเดียนตัวนี้
อืมยี่สิบเก้า
ปื๊ด แม่ก็เป็นพันกับลูกกระทบเนาะ
เออลูกกระทบอย่างนี้แหละเขา
แต่ว่าตัวตัวผู้เป็นบ่นี่
แม่มันซื้อมาทางไล่ตัวผู้แม่ตัวแม่ก็โอ้ย
ตัวผู้โอ้ตัวแม่คักเลยเนาะ
ตัวโค้งสั่งไงมันมัน
แม่มันลามไปนี่
ฮะ
มันหายบ่
บ่ บ่เปลี่ยนบ่ แม่มันซื้อมาทางไล่มาตาปูตา
อ๋อซื้อทางเฟซทางไลน์บ่
เชียงขวัญเขามาส่งมันเขาเขาทำปฏิทินเนี่ย
เอา
เขาทำปฏิทินเขามาล้างหมดลูกเอา
โอ้ล่างได้อยู่เตี่ย
มาล้างติดเลย
โอ้ล่างมาลูกก็ติด โอ้โอ้
เออตัวหนึ่งล้างไว้ทับบักกันยึดชิดไว้ยึดที่ชิดปฏิทิน แต่ว่าตัวนี้
แถวบ้านบ่ค่อยมี
ฮะ
แถวบ้านบ่ค่อยมีเด้ น้ำเสื้อทศพล
มันจะพ่นเขาอย่างล่ะที่แสบยังล่ะ
เออ yz หนึ่งหนึ่งหก
เออไว้แสบยังล่ะ ตัวจะพ่นอยู่ละเขาบอกว่ามันก็ซื้อเหล้าเดี๋ยวเหล้าก็ซื้อเจ้าของฟาร์มมันตัวจนดอก
เออ
แต่บางว่ามันนั่นอยู่
สวยสวยงามงาม นี่นี่ครับลูกทศพลออกมาแล้ว
นี่เรามาติดบ่
ในสองอาทิตย์ โอ้ตัวใหญ่ หนาคือพอนี่ มึงตัวมัน ไข่สูง ไข่หลับลายเลย
เนี่ยมันเป็นทหารแต่ว่าบ่ห่างหู
เนาะ โอ้เบิ่ง
ที่นี่เขามาส่ง มาเชิงมาติดสองเสียโทษบอกเขามาเอาขึ้นเขาบอกมาเอา เลยว่าล่างมันลูกบ่ห้องล่างมาเชิงติดอีก
ล่างมดลูกติดเลยอยู่หันล่างจนว่าหีเปื่อย <laughs> บ่ติดจากเดีย
นี่ลูกสิไว้
ตัวนี้ลูก cy ศูนย์เก้าหกไม่ว่าพ่อ
สิไว้
แต่ว่าคือสีนี่มันนั่นแม่
แม่มันนวล
โอ้แม่มันนวล
แม่ดำดำนวลดำดำ
เออ มันได้แม่แน่อยู่เนาะ
นี่ที่
อ๋อตอนนี้ลูก cy
สามหนึ่งหกแปดทับปฏิ นี่ก็เอฟกันตัว
cy ศูนย์เก้าหกครับตัวนี้
นี่ลูกตัวหนึ่งเดี๋ยว
อันนี้ kf
นี่ลูกตัวคนตัวหนึ่งต้องการ
เคียเคียบยังเกาะ
โอ้ เข้าไปเดี๋ยวตัวคนเลย
kf
มันใหญ่พอ